โอเคครับ เราก็เล่นกันต่อเลยนะฮะ จากเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมก็คั่น part เอาไว้เฉยๆนะครับ มา เล่นวันละห้า part แต่เอาไปตัดวงวันละตอนเหมือนเดิม มาละ
Help you, son?
ให้ช่วยไหมไอ้ลูกชาย
I'm hoping I can help you.
อ่า ผมว่าคุณน่าจะ ช่วยผมมากกว่า
I saw the help wanted sign outside.
ผมเห็นป้ายรับสมัครงานด้าน
Sure, but uh, you're a bit old to be stacking groceries and running errands, ain't you, son?
หน้าใช่ แต่ นายไม่แก่ไป หน่อยเหรอที่จะ ทำงานแบบเนี้ย
Well, uh, I ain't too proud to
เออ คือผมไม่ชอบอยู่เฉยๆอะครับ
do nothing. As long as it's honest and it pays.
ตราบใดที่มันเป็นงานที่สุจริตและซื่อตรง
Time's hard, Mister Uh,
ผมก็พร้อมทำ เฮ้อช่วงเวลาที่น่าลำบากสินะคุณ
Milton. Jim Milton.
จิมครับจิมมิลตัน
Yeah, my wife and I, and our boy,
ใช่ ภรรยาของ ผมกับลูกเราถูกปล้นเมื่อสองสาม
we was robbed
วันก่อน
two days ago. Lucky to get out with our lives, we was.
โชคดี ที่ยังรอดมาได้
Now, uh,
แต่ตอนนี้ เออ
well,
คือ
we need money.
เราต้องการเงินนะฮะ
Uh, there's bad folk out there.
ข้างนอกนั่นมีแต่คนไม่ดี
Got a
Tell me about it.
ใช่ พูดถูก
wagon by any chance?
คุณมีเกียนไหม
Sure.
มี ครับ
Well, then maybe you could run some goods up to Pronghorn Ranch for me.
งั้นคุณก็น่าจะส่ง ของให้เราได้ ไ ปที่พองฮอนแรน
You know, uh, head west past Owanjila and follow the road north, leads right there.
ไป ทางตะวันตก ผ่านโอวันจี ว่าแล้วก็ไปทางเหนือ คุณต้องไปทาง นั้น
I, I don't know where that is, but I'm sure I can find it.
ครับผมไม่รู้ว่า มันอยู่ไหนแต่ว่าผม จะหามันให้เจอ
I can leave right now if you'd like.
ผมไปตอนนี้ได้เลยนะ
Geddes' place.
มาไปที่ ของเกตดิสเขาเป็นคนดี
Fine fella. Uh, where's the wagon?
เกียนอยู่ไหนอ่ะ
It's just outside.
อยู่ข้างนอกครับ
Um, you know, I should go tell my wife,
เอ่ องั้นเดี๋ยวผมไปบอก ภรรยาผมก่อนนะ
and then I can come back and get loaded.
แล้วผมจะมาช่วย ขนของขึ้นเกียน
Um, my boys can load you up while you go find your wife.
ไม่ต้อง เดี๋ยวผมให้เด็กๆ ขนขึ้นให้
Okay.
คุณไปหาภรรยาเลย โอเค ใจดีไว้เฮ้ย แหม เราไม่ต้องขนเองนะฮะ เขาจะขนให้ สวยคราวนี้ก็ต้องไปหาอาบิเกลนะฮะ ถ้าอาบิเกลเธออยู่ซ้าย อาบิเกล อ่ะ น่าจะตรงนี้นะครับ
Thank you, doctor.
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
Hey,
เฮ้ย
<laughs> how you getting on?
เป็นไงบ้างอ่ะ
I found some work.
ฉันได้ งานแล้ว
Me too.
ฉันเหมือน กัน
Delivering goods out to some ranch.
ส่งของที่ ฟาร์ม
Cleaning the doctor's surgery.
ทำความสะอาดเตียงผ่าตัดให้หมอ
Fine living.
ฮ่าชีวิตสุดสัน
It is, John. Oh, it is.
ใช่เลยจอน ใช่เลย
This is the way to it.
นี่แหละสิ่งที่ควรจะ
I'll take your word on that.
เป็น ฉันจะเชื่อเธอแล้วกัน
Now, what do you suggest now?
แล้วเธอจะเอาไงอ่ะ
I'll stay here.
ฉันจะอยู่ นี่
Get on with the work.
นายไปทำงาน
You deliver them goods and then collect me.
เลย เธอไปส่งของแล้วค่อยกลับมารับฉัน
Okay.
And John,
โอเค และจอน
I love you.
ฉันรักเธอ นะ
Don't you forget that.
อย่าได้ลืมเชียว
Not ever now.
ไม่ว่ายังไงก็ตาม
I won't.
ฉันไม่ลืมหรอกนะ ไป อาบิเกลก็บอกให้เราไปส่งของเลยนะฮะ แม่แล้วค่อยกลับมารับ จัดไป กลับไปที่เกวียนนะฮะ อ่ะ น่าจะขนของมาให้เราแล้วใช่ไหม อ่าจริงด้วย
We loaded her up pretty good, Milton.
พวกเราขนของให้คุณนะครับคุณมิลตัน
Good.
อ่า ดี
Now you ride slow now.
คุณขับช้าๆ นะ
Geddes don't want his goods damaged.
เกดดิสคงไม่อยากให้ข้าวของเสียหาย อ่า โอเคครับ ขับช้าๆ เว้ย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 อะไรเนี่ย <laughs> แค่เปิดมาของก็หล่นละ แล้วมัน เก็บไงน่ะ
That didn't sound good.
นั่นดูไม่ดีเลย แล้วมันเก็บไงอะฮะท่านผู้ชม อ้าวของหาย ชิบหายวะ โอ้โห เอ้าของหาย อ้าวหายจริง ตกแล้วหายไปฮะ <laughs> อะไรวะ ไปครับ ไปที่พรฮอลแลนด์ เฮ้ย ตกว่าหายไปอ่ะ ไม่นะ เราต้องขับช้าๆวะ โอ้โห ผมวัยรุ่นใจร้อนน่ะ มี fast travel ไหมเนี่ย
West past Owanjila, then follow the road north.
ตะวันตก ผ่านโอวันจี ว่า จากนั้นก็ขึ้นตามถนนทางเหนือ
Okay.
โอเค โอ้โห แล้วประเด็นคือมันไม่ fast travel ให้เราด้วยนะฮะ งั้นเราก็ต้องไปเอง ไกลไหมเนี่ย
Whoa!
แหมไม่อยากเปิด map นะฮะ เพราะเปิด map ทีไรแล้วเอาไป render ในโปรแกรม Sony Vegas แล้วภาพมันเป็นลายๆอ่ะ เวลาเปิด map อ่ะ ผมไม่รู้มันเป็นที่อะไรนะฮะ แม่ อ่า ตอนที่ สี่สิบหก render เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยออกไปจัดการ <laughs> ผมดูจากอีกจอหนึ่ง อ่ะเลี้ยวขวาหรือเปล่า อ๋อ ตรง ไปฮะ ผมก็จะดองเอาไว้นะครับ แม่ เอาจริงๆนะ ผมคิดว่าถ้าสมมุติท่านผู้ชมดูมาถึงตอนนี้ ผมก็คงน่าจะเล่นจบไปนานแล้วแหละฮะ <laughs> เพราะว่าวันหนึ่งผมทำคลิปห้า ห้าตอนรวดไปไง เอาไป render ก็ได้สิบตอนนะฮะ เพราะว่ารวมกับตอนที่ไม่มีเสียงพากย์ผมเข้าไปนะฮะ แบบ คือผมอัด คือท่านผู้ชมบางท่านไม่เข้าใจนะฮะ คือผมอัดไว้สองเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันซับไทยกับพากย์ไทยนะฮะ ที่เล่นแบบเวอร์ชันซับไทยเข้าไปด้วยที่แบบไม่พากย์ก็คือแบบเอาไว้เผื่อบางทีผมอยากจะเข้าไปดูตอนที่แบบตัวเองไม่พากย์อะฮะ อืม มันอาจจะได้อรรถรสมากขึ้นนิดนึง แหม เอาง่ายๆผมก็เก็บไว้ดูเองคนเดียวตาม step นั่นแหละฮะ แหม มันก็เลย ผมก็เลยมีคลิปดองเยอะอะนะ แหม โอเค ตามทางนี้ไป น่าจะไม่ไกลมากเท่าไหร่ใช่ไหม เอ๊ะ ทางนี้คุ้นๆน่ะ เหมือนทางที่แบบเรา ยังไงอะ ใช่ไอ้ทางที่ว่าเราหนีมาตอนแรกไหมน่ะ ไอ้ที่แบบเรานั่งเกวียนมากับโฮเซ่อะฮะ ผมก็จำไม่ได้นะฮะ แม่ มันนานวะ อื้อหือ
Hey, up!
ใจเย็นนะ โอ้โห ผมว่าผมน่าจะบูตสีเยอะเกินไปนิดนึงนะฮะ แม่ โอเค น่าจะใกล้แล้วนะฮะ แต่ลำธารตรงนี้น่ามาตกปลาเล่นมากนะฮะ
Now we go north.
ต่อไปก็ขึ้นทางเหนือ โอเค งั้นแปลว่าเราใกล้ถึงแล้วนะครับ ไม่ตัดแล้วกันเพราะมันดูไม่นานนะครับ ถ้ามันนานเดี๋ยวผมก็ตัด แต่อันนี้มันดูไม่ค่อยนานเท่าไหร่ ผมเลยว่าไม่ตัดดีกว่า อ่า นี่ไง เลี้ยวขวา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะผ่านป่าตรงนี้ไปก็ถึงแล้วนะฮะ เพราะว่าผมเคยดูลางๆของพี่วาน่ากับพี่เบไว้เมื่อนานมาแล้วนะฮะ นานไม่นานก็ สองสาม ปีที่แล้วอะครับ แหม สองสาม ปีที่แล้วหรือ ห้า ปีที่แล้ววะจำไม่ได้เกมนี้มันออกเมื่อ ห้า ปีที่แล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ นี่ไงถึงแล้ว อ่ากว่าจะถึงนะครับ อย่า
Must be it.
ต้องเป็นที่นี่แน่ หวังว่าจะเป็นงั้นนะฮะ อ่า มาถึงสักที โอ้โห ภูเขาสวยมากอะ น่าอยู่อะ พื้นที่แถวนี้น่าอยู่ น่าอยู่ โอเค เรามาละ อ่า มาถึงแล้วนะฮะ ไงต่อ <laughs> คุณใช่คุณเกดิสห
You Mister Geddes?
รือเปล่าครับ
No, sir.
ไม่ ไม่ใช่
Mister Dickens,
ผมชื่อดิกเก้น
his overseer.
เป็นผู้ดูแลที่นี่
Jim Milton.
จิมมิลตันฮะ
I'm delivering some supplies from the store in Strawberry.
ผมมาส่ง ของจากร้านค้าในสตรอเบอรี่
Okay.
โอเค
This is quite a place.
ที่นี่น่าอยู่มากฮะ
Yes, it's beautiful.
ใช่ มันสวยใช่ไหมวะ
They send everything?
ครบทุกอย่างไหมฮะ
Yeah,
ใช
I think so.
่ ก็คิดงั้นนะ
So, partner, your boss,
แล้วเพื่อนเจ้านาย คุณน่ะ
he looking for hands?
เขากำลังหาคนงานเพิ่มไหม
Why?
ทำไม
You looking for work?
นายหางานเหรอ
Yeah.
ใช่
My wife.
คือภรรยาผม
We was in business with her family and
เราทำธุรกิจ กับครอบครัว เธอ แต่มันออกมาไม่ดีเท่า
turned sour.
ไหร่เรื่องมัน
Long story.
Yeah, I don't know.
ยาวน่ะ อ่า ไม่รู้สิ
Married hands.
คนงานมี ครอบครัวงั้นเหรอมันยาก
It's a lot of trouble.
หน่อยนะ
I'm a good worker. My wife, Agatha, even our boy,
ผมขยัน ทำงานนะเมียผมอาเจนท่า หรือลูกชาย
Lancelot.
ผมแวนสล็อต
We all work.
เราทุก คนทำงานได้
Big man around, boy?
เฮ้พวกเจ้านายนายอยู่ไหม
Get the hell out of here.
ไปพ้นจากที่นี่ซะ
Now,
<laughs> ไม่อะ
that ain't very neighborly.
นายไม่เป็นมิตรซะเลยนะ เพื่อน
Threatening us is neighborly?
แล้วนายข่มขู่เราเรียกว่าเป็นมิตรเหรอ
Hey.
เฮ
Mind if I enjoy one of these apples?
้ ไม่ว่ากันนะถ้าจะกินแอปเปิลหน่อยนะวางลงเลย
Put that down. Delicious.
อุ้ยอร่อยอะ
Oh. When's, uh, boss man gonna sell this place, boy?
เมื่อไหร่ เจ้านายแกจะขายที่นี่สัก
I don't think there's any plans for that.
ทีวะ ฉันคิดว่าเขาไม่ทำงั้นแน่
Boys want a drink?
น่าจะดื่มหน่อยไหม
It's some fine Scotch whiskey.
พวก นี่มันวิสกี้ชั้นเลิศเว้ย
Put that down.
วางลง
Put that down.
วางลง วางลง
These supplies for the season.
นี่เป็นเสบียง ประจำฤดูกาลสินะออกไปจาก
Get off the farm. Come on.
ฟาร์มนะ
We know when we're not wanted.
มา
Get down from there.
คงไม่มีใครอยากให้มันอยู่นี่ ลงมาเดี๋ยวนี้เลย เอา
Bye, partner.
ลาแล้วพวก
You come back here!
กลับมานี่นะ อ้าวไอเวรพวกนี้ ได้เว้ยจัดให้ฮะ ห้าวหา ตีนเองนะ
That's my damn wagon!
นั่นมันเกวียนของฉันนะเว้ย ไม่มีอาวุธเลยฮะ มีแค่โคมไฟ ไป มีข่มขู่ฮะ เฮ้ย นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของแกนะไม่งั้นฉันฆ่าแกแน่ อุ้ย <laughs> โอ้โอ้ นายไม่มีอารมณ์ขันเลยนะพวก อืมก็ไม่มีนะสิ เอ้ย เอ้ย มาฮะ ปิดฉากเลย อืม ตายซะมึง เรียบร้อย พวกนี้เป็นพวกรามี่แก๊งนะฮะ ขึ้นจากบนนี้ อ่ะ เหลือหนึ่งคนไว้เล่าเหตุการณ์นะฮะ ตามสเต็ป ไหนๆก็ไหนๆว่าฆ่ามันนะปล้น <laughs> ปล้นเลยฮะ อ่า ได้ยาม้าสวย ไป ขึ้นกันดีกว่า แหมมันหนีไปแล้วนะฮะ ไม่ต้องตามหรอก เสียเวลานะฮะ แม่ ห้าวผิดคน ไม่รู้ซะแล้วว่าจอนเนี่ย โจรเก่า <laughs> โอเคนะครับ แม่ อ่ะขับช้าๆ เดี๋ยวของมันหล่น <laughs> ต้องมากังวลเรื่องของ อ่านั่นไงนั่งกันอยู่สองคนเลย เมื่อกี้มีคนเดียว ตอนนี้เพิ่มมาอีกละ เฮ้
Thank you.
ขอบคุณมาก
Milton,
นายมิวตันใช่ไหม
isn't it? Those boys are out of Laramie, work for Mister Abel.
ไอ้พวกนั้นมันมา จากราเวมี่ มาทำงานให้กับ คุณอาเบล
Thank you.
Don't mention it.
ขอบใจมาก ไม่เป็นไร
Listen, I ain't looking for no charity or nothing, but
ฟังนะ ผมไม่ได้มาขอเงินหรืออะไร แต่
I was serious. You got work?
ผมจริงจัง มาก
We'll work.
ถ้าคุณมีงาน
I can do anything.
ผมช่วย ได้นะ
We got...
ให้ผมทำอะไรก็ได้ คือพวกเรา
We got robbed ourselves a few days back.
พวกเราโดนปล้นเมื่อสองสามวันก่อน
We ain't got married hands here.
เราไม่รับคนงานมีครอบครัว
You're married.
คุณมีครอบครัว
Work harder than any one of them.
แล้วให้เราทำงานหนักก็ได้
I'm real honest, and my wife,
ผมพูดจริงนะ แล้วก็ภรรยา ผม
even though she's got fancy thoughts,
ถึงเธอจะเป็นคนเจ้าความคิดก็ เถอะ แต่เธอก็
she'll work.
Seem kind of desperate.
ทำงานเก่ง
What trouble you in?
ดูท่าน่า จะสิ้นหวังนะ คุณไปเจอปัญหา อะไรมา
Trouble, sir.
ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากอะ่ะเว้นแต่พี่ชายของเธอ
Aside from her brother, he
เ ขา
tricked us and robbed her of her inheritance.
เขาหลอกเราแล้วก็เอามรดกไปหมดเลย
We're good people.
พวกเราเป็นคน ดีนะครับ
We'll work.
เราจะตั้งใจทำงานแม้แต่แวน
Even Lancelot.
ซอส
What does Mister Geddes need with a boy?
คุณเกดิสจะเอาเด็กมาทำอะไร
Just another mouth to feed.
เฮ้ ก็แค่อีกปากท้องที่ต้องดูแล
Just
แ ค่
please give us a chance.
ได้โปรดให้โอกาสพวกเรา
I can handle myself okay, you know that already.
ผมดูแลตัวเองได้คุณก็เห็นแล้ว
Yeah,
ใช
makes me wonder just who would have robbed you.
่ ว่ามันทำให้ผมคิดว่าใครกันที่จะมาปล้นคุณได้อะ
But we'll give you a chance.
แต่ เราจะให้โอกาสคุณ
I'll let Mister Geddes know when him and his wife return tomorrow.
ผมจะบอกให้ คุณเกดิสรู้เมื่อ เขากับคุณภรรยากลับมา
Thank you, Mister Dickens. I'll go get my wife.
ขอบคุณครับคุณดิก เก้นเดี๋ยวผมจะไปบอก
Nah, no, you stay here.
ภรรยาผม ไม่ไม่ไม่นายอยู่นี่มันจะค่ำ
It's getting late.
แล้ว
We'll go get her in Strawberry.
เราจะไปรับเธอที่สตรอเบอรี่
We'll bring her here tomorrow.
แล้วก็จะพาเธอมาในพรุ่งนี้
Need you round in case any more of them Laramie boys turns up.
เราต้องพึ่งคุณ เผื่อพวกมันกลับมาอีก
There's a,
เออตรงนั้นน่ะ
a little cabin out yonder past the ranch house.
กระท่อม เล็กๆออกไปทางฟาร์มเลี้ยงสัตว์น่ะ
Things work out, y'all can stay there.
คุณไปอยู่ที่นั่นได้ นะ
Thank you.
ขอบคุณ
You'll not regret this.
คุณจะไม่ผิดหวังแน่
Yep, go get yourself settled.
อืมไปพัก ผ่อนซะ
We'll have work for you tomorrow when Mister Geddes returns.
พรุ่งนี้มี งานให้ทำตอนเช้าตอนคุณเกดิสกลับมา สวย ได้บ้านฮะ แหม่บ้านพักคนงาน เรียบร้อยฮะ chapter ส่งท้ายยัง อ่า นี่ไงมาแล้ว บทส่งท้ายนะฮะ ส่วนที่หนึ่ง พอนฮอนแรน ว้าว อากาศ มีสายรุ้งด้านหลังด้วยฮะ เย่โอ้อากาศสดใสมาก ไป ไปดูกันนะครับว่ามีงานอะไร แสง มา ตรงนี้นะครับ มาละ
Milton, get over here.
นิวตัน มาทางนี้
Mister Geddes, this is the new ranch hand I told you about.
คุณเกดดี้ครับ นี่ไง ลูกมือที่ผมบอก
Well, I heard you had some trouble with your welcome, but you kept your nerve and protected my property.
โอ้ผมได้ยินว่าคุณ จัดการปัญหาให้เราด้วย แถมคุณยังช่วยเอาของที่ถูกปล้น
No, it was nothing, sir.
ไปกลับมาด้วยอ๋อ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอก
I'm David Geddes.
ครับผมเดวิดเกตยินดีที่ได้พบ
Pleased to meet you. John, Jim,
ผมเออจอห์นจิมมิลตันฮะ
Milton. Thank you for the opportunity, sir.
ขอบคุณสำหรับ โอกาสฮะ
You and Mister Dickens.
คุณกับคุณดิเกน
You work hard,
คุณทำงานหนัก นี่
you be honest, you get your keep, I promise you that.
ซื่อตรงแล้ว คุณจะได้อย่างที่หวัง ผมรับปาก
Boy has a family.
หนุ่มนี่มี ครอบครัวด้วย
Lucky man. And you better work extra hard.
โอ้ชายผู้โชคดี งั้นคุณต้องทำงาน หนักเป็นพิเศษ
Good day,
Howdy, sir.
gentlemen. Sir.
โชคดีนะทุกคน ครับ
You hear that, John Jim?
ได้ยินแล้วนะจอห์น จิม
Extra hard.
งานหนักนะ
Hey,
เอฟ
hey,
เอฟ
get over here.
ทางนี้
Mister Dickens?
คุณดิเกน
Go find old Jim Milton here something to do.
ไปหาอะไรให้ จิมมิล ตันทำที
Make sure he works extra hard.
ดูให้แน่ใจ ว่าเขาทำงานหนักเป็น พิเศษหรือเปล่า
Sure, Mister Dickens.
ได้ครับคุณดิเกน ไอ้จอนหลุด <laughs> เมื่อกี้พูดนะฮะ จอนเออจิม <laughs> หลุดหลุด
Come on this way.
มาเลยทางนี้ เพื่อน
I was on my chores anyhow.
จะว่าไปแล้วตอนนั้นผมอยู่ที่บ้านผมนะ
Say, is that your family getting in
นั่นใช่ ครอบครัวของคุณหรือเปล่าที่กำลังมาตรงรถเกียนนั่น
the
น่ะ
wagon up there?
Ah, believe it is.
อ่า คิดว่าใช่นะ
Mind if we go welcome them?
จะว่าไป ไหมถ้าฉันจะไปหาพวก เขาก่อน
Not at all.
ไม่เลย
Hey, is it true what they said about you when you arrived?
เฮ้ จริง ไหมที่พวกเขาพูด กันตอนที่นายมาถึงที่ เนี่ย
That you ran off those hired guns?
ที่นายไว้จัดการพวกมือปืนรับจ้าง นั่นน่ะ
Look, can we, uh,
ฟังนะ คือ
not discuss this in front of my wife?
อย่าได้คุยเรื่องนี้ต่อหน้าภรรยาฉันโอเคไหม
Oh, no,
อ๋ออ๋อได้เว้ยได้เว้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอน
sure. Yeah, of course, mister.
I don't want to worry her.
ฉันไม่อยากให้เธอกังวลนะ
Oh, yeah.
อ่าโอเค เข้าใจแล้ว
I hear that.
Missus Milton!
คุณนายมิลตัน
Jim Milton, how fine you seem.
จิมมิล ตัน
This kind man has collected us.
ชื่อดู ดีนะ ชายนิสัยดีคนนี้ได้ช่วยเอาไว้ขอบคุณ
I think we can be okay here.
ผมว่าเราน่าจะอยู่กันได้นะเราได้
It's ranching work.
งานเป็นคนทำฟาร์ม
This place is kinda...
ที่นี่มันช่างเออ
It's fine.
มันก็ใช้ได้ แต่ฉันได้ยินมาว่าตอนที่เธอ
But I hear you began your career in ranching by throwing your weight around.
มาถึงฟาร์มนี่ เธอก็เริ่มใช้ความสามารถพิเศษของเธอ แล้วฉลาดจริงๆเลยนะ
Real wise, Jim.
What was I supposed to do?
จิมแล้วจะให้ทำไงอ่ะมัน
The place was getting robbed.
ปล้นนะเว้ย
So you show everyone who's boss?
เธอก็เลย ไปช่วยแล้วก็จะให้รู้ว่าใคร ใหญ่ที่สุดใน
Real fine.
นี้เหรอดีจัง
I didn't have much of a choice.
ฉันไม่มีทาง เลือก
I gotta go.
ฉันต้องไปแล้ว
Jack, when you're done in here, come on out and lend a hand.
แจ็ค พอเสร็จธุระแล้วออกไปช่วยพ่อข้างนอก มีปากเสียงกันเลยตั้งแต่มาถึงฮะ คืออาบิเกลก็แบบไม่ชอบที่ ว่าแจ็คแบบ
I was going to milk the cows.
ผมจะไป วิ่งนมวัวนะ
Come on, I'll do it.
เอาเว้ยผมจะไปด้วย
You
นาย
are gonna milk the cows?
นายจะไปรีดนมวัวเนี่ยนะ
Sure.
ใช่
Why not?
ทำไมอ่ะ
Oh, uh, I don't know.
ไม่รู้สิ
I, I
ผมนึกว่าคุณ
thought you was, uh...
เป็นเออ
I'm a ranch hand.
ผมเป็น ลูกมือ คนใหม่
A new one at that.
ก็เท่านั้น
When you got here,
ตอนคุณมาถึงที่ นี่
them hired guns?
พวกมือปืนรับจ้างนั่น
I was just getting my wagon back.
ฉันก็แค่เอาเกียนฉันกลับ มา แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย
That's all. Weren't nothing.
Oh, it weren't nothing.
โอ้ไอ้
It was about time someone stood up to them fellers.
คำว่าไม่มีอะไร เลยน่ะ คุณได้สั่งสอนไอ้พวกบ้านั่นแล้วนะ รู้ไหม
No. Where are you from anyway, partner?
แล้วคุณ มาจากไหนอ่ะ
Around, you know.
ก็แถวเนี้ย
Up north, mostly.
นายก็รู้ขึ้นไปทางเหนือส่วนมากอ่ะ
Been in these parts before, but that was years ago.
เคยอยู่แถวนั้นมา ก่อนแต่ก็หลายปีแล้วโอ้โห
<laughs> Oh, it's changed.
มันเปลี่ยนไปแล้ว
The rich fellas are coming in and buying everything, the ranches.
พวกคนรวยๆเข้ามากว้านซื้อทุกอย่าง แม้กระทั่งไร่ แต่
But, well, it ain't as wild as it once were, at least.
ก็นะ อย่างน้อยก็ไม่ได้เป็นป่าเหมือนแต่ก่อนแล้ว อ่ะ
There is that.
อ่า อย่างนั้นเลย
Say, if it ain't too personal a question,
นี่คงไม่ใช่คำถามส่วนตัวมากเกินไปใช่ไหมอ่ะ
are you a gunslinger, mister?
นายเป็นมือปืนใช่ไหม
<laughs> Good Lord, no.
พระเจ้าไม่
Nothing like that.
ไม่เลย
No.
โอ้
Just a ranch hand, then.
แค่ลูกมือใน ฟาร์มว่างั้น
Just a ranch hand.
ใช่ ก็ตามนั้นอ่ะ
Failed at a bunch of things, like most men.
มีเรื่องมีปัญหา
<laughs> Well,
ก็เหมือนคนส่วนใหญ่
I feel a whole heap better having a ranch hand like you around.
ก็นะ ผมว่ามีคนแบบคุณไว้ก็ดี เหมือนกันนะ
That is for sure.
ผมมั่นใจเลย
<laughs> Let's see how you feel once you see me work.
ฮะ ผมว่า ค่อยมาพูดหลังจากที่ผมทำงานให้ดูแล้วดีกว่า
<laughs> All right, then.
ฮะงั้นก็ตามนั้นพวก
Here's the cows.
นี่ไงวัว มีดนมวัว <laughs> จากโจรกลายมาเป็นชาวไร่เต็มตัวนะฮะ
Yeah, we used to have a bunch of women here did most of the milking.
ใช่เรามีวัวเยอะ เลยที่เนี่ย ไว้รีดนมซะส่วนใหญ่
Most of them drifted off.
พวกมันส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือดี
Okay.
โอ เค
You fine with milking?
นายจะรีดมัน ไหม
You know, I ain't really done much of it.
รู้ไหม จริงๆ ฉันก็ไม่เคยทำเท่าไหร่หรอกนะ
Never,
แต่ก็
never really get the hang of it.
ไม่เคยทำแบบจริงจังอ่ะ
You serious, mister?
พูดจริงปะเนี่ย
Sure.
ใช่
It's Jim.
เรียกว่าจิม นะ
Jim Milton.
จิมมิลตัน
Hey,
ฉันเอฟ
sit down, I'll show you how.
นั่งเลย เดี๋ยวจะบอกว่าทำ ไง
Approach her calm now.
นิ่งไว้ แล้วก็เข้าไปใกล้ๆมัน
You don't take too kindly to surprises.
อย่าทำให้มันตกใจว่า มาครับ โอ้โห ต้องกดเองด้วย ซ้ายขวา ซ้ายขวา เฮ้ย
You got the hang of it.
อ่า ได้ อยู่
Almost got a pail full.
ใช้ได้ เลย ถังเต็มแล้ว <laughs> ชาวไร่จัด
Hey, Pa. Is that your boy?
ไงพ่อ
Sure.
นี่ลูกนายเหรอ
Hey,
ใช่เอฟ
Lancelot.
Well, hey, Lancelot.
นั่นแวนสวัต เฮ้แวนสวัตครับ
We're gonna make a dairy maid of your pa yet.
เรากำลังจะ ทำให้พ่อเธอเป็นนักรีดนมวัวแล้ว
I never thought I'd see the day.
ไม่นึกเลยว่าจะได้เห็นภาพนี้
Watch and learn, partner.
That's enough, Jim.
ดูแลเรียนรู้นะลูก
We all gotta earn our keep.
Come on.
เราทุกคนต้องรู้จัก ไขว่คว้า
How about you and the boy, uh, help me clean out the stables?
เออ เดี๋ยว คุณกับลูกคุณช่วยไปทำความสะอาดคอกม้าด้วยนะ
Sure.
ได้
Come on, son.
มาเถอะลูก ไปฮะทำความสะอาดคอกม้า
How old you now, Lancelot?
เธออายุเท่า ไหร่แล้วแวนสล็อต
Twelve, sir. Ain't that grand?
สิบสองครับ ก็ไม่โตเท่าไหร่
It's such a fine name.
นี่ ชื่อเธอเพราะดี
I like it.
นะ อ่าผมชอบชื่อผมนะครับ
I got... I got imaginative parents, sir.
คือผมมีพ่อแม่ ที่มีจินตนาการดีนะฮะ
<laughs> I can tell.
<laughs> ฉันก็ ว่างั้น
Now, it ain't pleasant work, but it's gotta be done.
เอ อ มันไม่ใช่งานที่น่า ดูนะ แต่ว่าก็ต้องทำ
Mister Dickens said.
คุณดิ กเก้นบอกว่า
I know what he said.
ฉันรู้เขาพูด อะไร
We'll do it.
เราจะทำใ ช่ไหมลูก
Won't we, boy?
Mm-hmm.
อือหือ ตามนั้นฮะ ใครกินข้าวอยู่เตือน เตือนแล้วนะ ว่าให้วีก่อน
Okay. Well, you get them stalls cleaned out, and I'll see you later.
โอเค คุณทำความ สะอาดเรียบร้อยแล้วค่อยมาเจอกันนะ
Bye.
บายก่อน
Okay, Jack, let's just
โอเค แจ็ค เรามา เอ่อ
try and take some pride in this work,
พยายาม ทำงานอันแสนน่าภาคภูมิใจอันนี้
hard as it may be. Boy,
กันเถอะ
bring that wheelbarrow over here and keep it close to me.
โอเค ลูกเข็นไอ้ รถนั่นมาใกล้ๆพ่อแล้วกัน <laughs> มาฮะ กำจัดอุจจาระ ผมจะไม่แกล้งโดยการกดมุมมองบุคคล
You're a long way from Angelo Bronte's <laughs> mansion now.
ที่หนึ่งแน่ มาไกลจากคฤหาสน์บอนเต้แล้วนะ
Sorry, sir.
Nothing.
ว่าไงนะพ่อ ไม่มีไร
Ugh.
อ้าว
Moving up.
โอเค ตรงนี้มีอีกนะฮะ จวบ
From gunslinging to shit shoveling.
จากมือปืนพระกาศสู่คนเก็บอึเยี่ยมไปเลย
Great.
That stinks.
<laughs> อ่า เหม็นมาก จอน จอน <laughs> จอนมีบ่นนะฮะ ลูกดูหน้าไม่อยากเล่นเลย โอ้โห เต็ม เต็ม อันสุดท้ายฮะ โห เหนื่อยแทน <laughs> จอห์น
John Marston,
มาสตัน
terror of the turds.
ผู้เด็ดเดี่ยวและทรนง เอ้ย มันชื่อคาดเหรอไอเนี่ ย
Reckon even your mother would say we're almost done here.
เฮ้ย
You finish things up, I'll go check on her.
ถ้า แม่เห็นแม่คงรู้ว่าพ่อสิ้นวายแล้ว
Okay.
แม่ลูกทำเสร็จแล้วค่อยตามพ่อมา เฮ้ยแวนสล็อต ชื่อปลอมทั้งนั้นเลยฮะ <laughs> ไปครับ มาละ กลับมาหาอาบิเกล ไหนดูซิมีภารกิจอะไรฮะ
Hey.
เฮ้
Hey.
เฮ้
Where's Jack?
แจ็คอยู่ไหนอ่ะ กำลังทำงาน
Shoveling shit
อยู่
in pursuit of the better life you want?
ทำในแบบที่เธอต้องการไง
Same as I've been?
เหมือนที่ฉันทำ อยู่เนี่ย
Don't do him no harm.
อย่าให้เขาลำบาก ใจมากนะ
I know.
ฉันรู้นะ
Guess maybe we can last here.
เดาว่าเราคงจะได้ปักฐานที่นี่
Survive.
เพื่อเอา ชีวิตรอด
Do a little better than survive for once.
อย่างน้อย
I'm tired of fleeing, John.
ก็แค่เอาชีวิต รอด ฉันแค่เหนื่อยอ่ะจอห์นไม่อยาก
So,
หนีแล้ว
well, you know.
เพราะงั้นเธอก็น่าจะรู้
Me too.
ฉันก็เหมือนกัน หนวดจอนโคตรยาว <sighs> และเราก็ยังเป็นคนงานต่อไปนะครับ ไก่ขันวันใหม่
I'll put some coffee on.
ฉันจะไปต้มกาแฟนะ อ้าว ชุดไม่โหลด มาครับ ได้เงินสามดอล
I got
สามดอลหรือสาม เซนไม่มั่นใจเมื่อกี้
don't I
<laughs> เงินมันขึ้น แม่ ไปครับ ผมจะทำภารกิจของคุณดิกเก้นก่อนนะกันนะฮะ
Hey, Milton.
เฮ้มิลตัน มา ช่วยผมทำรั้ว
You can give me a hand with this fence?
หน่อย
Sure.
ได้ครับ
Know much about fence building?
รู้วิธีการทำรั้ว ไหม
Not really.
ก็ไม่ นะฮะ
Can't build a fence, can't milk a cow, ain't used to shoveling shits, but took on a gang of robbers single-handed.
ทำ รั้วก็ไม่ได้ รีด นมวัวก็ไม่เป็น ไม่เคย ใช้ที่ตักขี้วัวแต่จัดการพวกโจรด้วยมือเปล่า
Guess we all got our peculiarities, Mister Dickens.
เราทุกคนมี ทักษะที่ต่างออกไปครับคุณดิกเก้น
What was you doing before you came here?
แล้วคุณทำอะไรมาก่อนฮะ
I told you.
ผมบอกคุณไปแล้ว
Wife got cheated out of inheritance.
ภรรยาของผมถูกโกงมรดก
We was in a legal dispute.
เป็นคดีทางกฎหมายนะ ครับ
It was a bad time.
มันเป็นช่วงเวลา ที่ยากลำบาก
It sounds awful, but I guess I don't believe a word of it.
ฟังดูแย่ จัง แต่ผมคงไม่เชื่อหรอก
I was raised to take a man at his word,
ผม ถูกเลี้ยงมาให้รักษาคำ พูด
and also to believe this is a free country.
แล้วก็ให้เชื่อว่านี่คือดินแดนเสรี
So free
เพราะงั้น
that I can't tell you what to think.
ผมจะไม่บังคับให้คุณ เชื่อผม
So I guess it don't much matter what you believe.
แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม
But I will work hard,
ผมจะช่วยคุณทำงานให้หนัก
and I learn
แล้วผมจะเรียนรู้ให้เร็ว
fast.
Okay.
โอเค
Give me a hand with this fence.
มาช่วยทำรั้วด่วนเว้ย ดิกเก้นรู้นะฮะเราโกหก <laughs> แหม รีดนมวัวไม่เป็นทำอะไรก็ไม่
No,
เป็น
there's plenty more to do.
เอาละ ยังมีอีกเยอะต้องทำนะ แหมทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง
Pound it in there.
แต่เอาชนะโจรได้ด้วยมือเปล่า
We don't want it coming down.
อันนี้ก็น่าคิดนะฮะ <laughs> ไม่แปลกที่เขาจะไม่
Now grab a rail, line it up with a notch, and place it in.
เชื่อนะครับ โอ้โห มา ทำงานพิสูจน์นะครับ ต้องอะไรอ่ะ W กับ S อ๋อ ให้เล็งใช่ไหม อ่า
Your boy could do this quicker.
ประมาณนี้ใช่ไหม เฮ้ย ใจเย็น พี่
Now, lift up the other side. They gotta line up, see?
อ่า ต้องเลือกตำแหน่งด้วยนะครับ อ่าวาง
Now the next rail.
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก โห แล้วก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอ พระเจ้าหลังหักกันพอดี
That's it.
<laughs> เห็นว่าเหนื่อยแทน อ่ะ ทำไปครับเราเป็นลูกจ้าง
Okay.
อ่า สวย
Fine.
ป้าบ อ่า ได้ปะ เยี่ยมยอด
That looks okay. Go to the next post and pound that in.
ดูโอเคแล้ว นายไปตอกเสาเพิ่มอีกเลย จัดไป ฮะ
I hope you've grasped the basics.
หวังว่านาย จะทำเป็นแล้วนะ
I got other matters to attend to, but there's more today's work here for you.
ฉันมีอย่างอื่น ต้องไปดูอ่ะ
All right.
โอเค ฉันจะให้เวลากับนายนะ
So long.
Be counting sections when you're done.
โอเคได้ เว้ย เดี๋ยวฉันจะกลับมาดูเมื่อนายทำเสร็จแล้ว
Okay.
โอเค ให้ทำคนเดียวฮะ ไม่ช่วยกันเลยนะ คุณดิเก้น โอ้โห จอนทำคนเดียวเลยอ่ะ โอ้โห เลยเที่ยงไปจนบ่าย แค่ทำคนเดียว เสร็จยังเนี่ย อ้าว ยังครับ อ่ะ เอาขึ้น
Jim Milton, over here.
เจมมิลตัน มาทางนี้หน่อย จนเกือบจะ
Put that fence down and get over here, boy.
เสร็จแล้วฮะ วางรั้วลง แล้วมานี่เร็ว อะไรอ่ะ
Quick as you can.
กระทิงเหรอ มา มาละ
Milton, get over here.
Coming.
อ่า
Come on, give us a hand. Know much about bulls, Milton?
แล้วเข้า นายรู้เรื่องวัว กระทิงไหม
Uh, just the basics. Don't make 'em mad.
ก็พอรู้ บ้างว่าอย่าทำให้มันโมโห
Angus Geddes, this is Jim Milton. Mister Milton?
แองกัส นี่คือจิมมิล ตันคุณมิลตัน
Angus is your boss's son.
แองกัสเป็นลูกชายของ เจ้านายคุณ
Nice to meet you.
ยินดีที่ได้พบ
Let's try and move this great hunk of chuck.
นะครับ มา เรามาเอาไอ้นี่ออกไปจากนี่กัน
Come on, move!
แล้วเข้า เอ้า มันถีบนะ เวนนะ อุ้ยลอยเว้ย บ้าเอ้ย ผมจับมันเอง เชือกด่วนเลย
Try and calm him down.
ทำให้มันใจเย็นนะฮะ
Shoot!
ไม่เป็นไรนะ อุ้ยอุ้ย ไอ้ยะ
Shoot!
โอ้โห มันโหดจังวะ
You gonna be okay?
วัวกระทิงฮะ มามามาตรงนี้แหละ มันไกลไป เก็บก่อน เก็บก่อน โอ้โห โอ้โห ไอ้เชี่ย มันพังรั้วเลยอ่ะ โอ้โห ยากครับท่านผู้ชม ไม่ง่ายเลยนะ แป๊บนึงผมพยายามอยู่นะฮะ โอ้โอ้โอ้
Bad boy.
มา เจ้ากระทิงบ้าอ้อ โอ้โหโดนควิด
Okay.
เข้าให้ มาอีกรอบหนึ่งฮะ โอ้ยยากแท้
Come on.
ฮึบได้ปะได้ปะเอ้ยไม่ได้
No, you don't.
อย่านะอย่านะได้ปะได้ปะเอ้าไม่ติดครับเอ้ยโอเคได้ปะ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 
Whoa there.
โว้โว้ใจเย็นเอ้า มันสลัดหลุดฮะ เวนเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันหันหน้ามาหาเราโอ้ไม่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 อย่าอย่าชนกูเฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นแหละเออชนคอกไป อ่าได้อยู่ได้อยู่ มาฮะท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการล่าวัวกระทิงนะฮะ นั่นนั่นไงครับคุณชาทิพย์คุณเห็นมันไหมเอ้ยผมจับมันได้แล้วอาหารของเราอ่ะ <laughs> ชิบหายจับยากจังวะ เฮ้ย มันใจเย็นนะฮะ โอ้ เอ้า ชิด เอ้า มันทำไมมันไม่ติดอ่ะ โอ้ย เออ ได้ละ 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 หุย กว่าจะได้ฮะ
There, there.
นิ่งไว้ นิ่งไว้
There.
นิ่งไว้
It ain't so bad.
มันก็ไม่แย่ เท่าไหร่นะ
Nice and easy now, boy.
ใจเย็น ไว้ไอ้หนู
All better?
ดีขึ้นยัง
Okay.
โอเค
Now come on, you hunk of chuck.
มาเถอะนะเจ้า ขี้โมโห
Come on. Come on.
มาเร็ว มา เร็ว
Got him, Mister Dickens.
ได้ตัวแล้วครับคุณดิกเก้น
Oh, good.
ดีมาก
How you doing, son?
นายไม่เจ็บมากใช่ไหมอ่ะ
A bit sore, but I'll be okay.
ผมก็เจ็บนิดหน่อยนะครับ
Thank you, Mister Milton.
ขอบคุณครับคุณมิล ตัน
My pleasure.
ด้วยความยินดี
And you, mister?
แล้วคุณอ่ะคุณผู้ชาย สบายดีฮะ
Got my head.
มันก็แค่โขกหัวผม ดี
There he is.
เรียบร้อยแล้ว
See you later, Jim Milton.
ไว้เจอกันนะจิมมิลตัน
We'll make a rancher of you yet.
ผมว่าคุณน่าจะเป็นชาวไร่เต็มตัวแล้ว จบยัง โอ้โห แสงอย่างสวยครับท่านผู้ชม พระอาทิตย์ตก ไก่ขัน วัฏจักรเดิมนะฮะ วัฏจักรเดิมอีกแล้ว
Hey.
เฮ้ อาบิเกลปลุกนะฮะ
I'll get the coffee on.
ฉันจะไปชงกาแฟนะ
Thank you.
ขอบใจ โอ้โห คำบทเดิมด้วย
I'm headed to work today myself, Jack.
แม่จะไป ทำงานนะแจ็ค
So you stay out of trouble.
เพราะงั้นเป็นเด็กดีนะ
Where are you working?
แม่ไปทำงานที่ไหน ครับ
I told you.
ก็แม่บอกแล้วไง
I'm cleaning at the doctor's office.
ทำความสะอาด ที่ทำงานหมอนะ
<laughs> Bye.
บ๊ายบาย บายครับ
Place is tidy.
คอยดูที่นี่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยว่ะ โอเคครับพ่อ
I'll see you later.
ไว้เจอกัน วัฏจักรเดิมนะฮะ อ๋อ มันก็ดูแสงยามเช้าเหมือนเดิม โอเค ไว้เจอกันตัดจบก่อน <laughs> พาร์ทนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย